สวัสดีครับพบกับ Take Photo นะครับ มืดมืดยามเย็น มืดจริงๆตอนนี้หกโมงจะทุ่มหนึ่งแล้ว ขบวนสามหนึ่งสามครับกรุงเทพบ้านภาชี ออกจากบางซื่อแล้วนะฮะ ดูกันมืดๆนี่แหละ เร่งเครื่องมาเร่งเครื่องมาโหอัดอย่างแรงครับฟังเสียง Alsthom สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ กรุงเทพ-บ้านภาชี ผ่านเราไปแล้ว หัวรถจักรก็ ผ่านโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ มืดมืดนะฮะมืดมืด มืดจริงๆวันนี้ฟ้าดวงอาทิตย์ตกเร็ว สำหรับวันนี้ Take Photo ขอบคุณทุกคนที่รับชม สวัสดีครับ